สวัสดีครับ วันนี้จะพามาเปลี่ยนกระถางกระบองเพชรนะครับทุกคน เราควรที่จะเปลี่ยนกระถางขยายกระถางเปลี่ยนดินอะไรเงี้ยตอนไหน มีวิธีการดูก็คือต้นกระบองเพชรของเราเนี่ยจะคับกระถางแล้วเราก็ควรจะเปลี่ยนให้เขานะครับผม หรือว่าถ้าเราปลูกไอ้ต้นเนี้ยในกระถางอันเนี้ยมาประมาณแบบสักหกเดือนอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ควรจะเปลี่ยนแล้วเพราะว่ารากของเขาเนี่ยก็จะแน่นเต็มกระถางแล้วนะครับ ถ้ารากเขาเดินเนาะซึ่งสารอาหารในดินที่อยู่ในกระถางอันเนี้ยมันก็มีจำกัดใช่ไหมเราก็ควรที่จะเปลี่ยนให้เขานะครับ ก็คือทุกหกเดือนหรือว่าน้องคับกระถางเนาะสำหรับวิธีการเปลี่ยนกระถางนะครับผมหรือเปลี่ยนดินนะครับ เราก็ต้องเคาะกระถางออกมาก่อนเนาะขั้นแรกเราก็บีบๆเขาก่อนนะครับ ขั้นแรก แล้วเราก็ เทออกเลย เทดินออกนะครับผม เราก็จะได้ตัวต้นเขาออกมาแล้วนะครับ จะสังเกตว่ารากเนี่ยเขาก็จะเดินไปเรื่อยๆเนาะ อ่า แล้วก็เคลียร์ดินเก่าออกนะครับผม ค่อยๆขยำ ค่อยๆขยำไปเรื่อยๆนะครับผม เหมือนสางผมอะครับ แนะนำว่าเวลาเราจะเปลี่ยนกระถางเนี่ย เราควรที่จะรอให้ดินแห้งซะก่อนนะครับ เราจะได้เปลี่ยนกระถางง่ายๆเนาะ เพราะเวลาเราเคาะกระถางออกมาแล้วชื้นเนี่ย ดินมันจะจับตัวกันอยู่ แล้วมันก็จะเคลียร์ดินอย่างเงี้ยออกยากนะครับ ถ้าดินแห้งเนี่ยเราก็สามารถแบบเขี่ยๆอย่างนี้ได้เลย อ่ะ อย่างเงี้ยดินแห้งนะฮะ เราก็สามารถเขี่ยเศษดินออกได้เลย และระหว่างที่เรากำลังเคลียร์รากอยู่นะครับผม เราก็สังเกตเขาไปด้วยว่า รากของเขาเนี่ยปกติดีไหม ลำต้นโอเคไหม มีแผลหรือว่า มีรอยเน่าตรงไหนไหมนะครับผม ถ้าเราเจอปัญหาเนี่ยเราจะได้รีบแก้ให้ทันเนาะ อ่า อย่างเช่นต้นนี้อาจจะเหี่ยวนิดหน่อยเพราะว่าโอ้ไม่ค่อยรดน้ำเนาะ ต้นนี้ก็ปกติดีนะครับ แข็งแรงดีเนาะ เราก็จะได้ต้นไม้เปลือยรากอย่างนี้นะครับผม ขั้นตอนต่อไป เราก็เอากรรไกรนะครับ ตัดรากของเขา ตัดสั้นแค่ไหน ผมจะตัดไปเลย นี่ ชึบ สั้นๆเลย แล้วก็ค่อยๆเล็มไปนะครับ ค่อยเก็บไปเรื่อยๆ ทำไมถึงต้องตัดรากนะครับ เราตัดรากกระบองเพชรเพราะว่าไอ้รากพวกนี้มันเก่าแล้ว ความสามารถในการดูดซึมสารอาหารในดินนะครับ มันก็จะน้อยลงเนาะ เราก็ตัดไปเลย แล้วก็ให้เขาแตกรากที่มันใหม่กว่า สามารถดูดซึมสารอาหารได้ดีกว่าออกมาเนาะ ก็ตัดให้สั้นๆได้เลยนะครับ อ่า เราก็ได้ รากที่กุดแบบนี้ หรือบางคนอาจจะไม่อยากตัดรากก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าโอว่าตัดมันดีกว่า เพราะเวลาเราเอาลงกระถางไปแล้วอะ พอเขาฟื้นตัวเสร็จแล้วใช่ไหมทุกคนเขาจะโตเร็วมาก อย่างนี้เสร็จแล้วทำยังไงต่อ เราก็ต้องพักเขาไว้ก่อนเนาะ อมจะพักพักต้นไม้ไว้ก่อนสักประมาณ สามถึงห้า วันเลย ให้แผลตรงรากเนี่ยเขาแห้งสนิทเนาะ จะได้ไม่เป็นปัญหาเรื่องแบบเป็นแผล แล้วก็เจอเชื้อโรค แล้วก็เน่าเนาะ ตัดปัญหาตรงนี้ไปเลย แล้วก็จะผึ่งเขาไว้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวทำให้ดูอีกสักสองต้นนะครับ วันนี้เตรียมมาสามต้น เช่นเดียวกัน อันนี้เป็น แอสโตไฟตัมซูเปอร์คาบูโตะเนาะ บีบๆรอบๆนะครับผม หรือใครจะเคาะก็ได้นะ แล้วเราก็เทดิน เขย่าเขย่าปุ๊บเขาก็จะออกมา แล้วก็ทำเหมือนเดิมนะ เคลียร์ราก ระหว่างเคลียร์เราก็ดูไปด้วยว่าเขามีปัญหาอะไรหรือเปล่า เขาสบายดีไหม อ่า แล้วเราก็ปัดๆให้เขาซะหน่อยเนาะ ส่วนดินอันเนี้ยที่เราเคาะออกมาแล้วอ่ะ มันก็เป็นดินเก่าใช่ไหม ดินเก่าจริงๆเราไม่ต้องทิ้งก็ได้นะ เราเอาไปชำตอได้นะทุกคน พวกตอสามเหลี่ยมอะไรเงี้ย หรือว่าใครจะเอาไปปลูกซ้ำก็ได้ครับผม เพราะว่า สารอาหารมันก็ยังไม่หมดแหละ แต่มันแค่น้อยลงนะครับ สำหรับโอมเนี่ยโอมก็จะเอาไปร่อนเนาะ เอาพวกเศษรากอะไรอย่างเงี้ยที่หลุดออกนะครับผม แล้วก็แยกพวกหินภูเขาไฟรองก้นด้วย เอาไปใช้ซ้ำได้นะครับ แล้วก็เอาดินอันเนี้ยไปปลูกตอ หรือไม่ก็เอาไปถมในสวน ก็เป็นการไม่ทำให้ดินเสียเปล่าเนาะ ได้รากอย่างนี้เสร็จนะครับผม แล้วก็เอากรรไกรตัดได้เลย สั้นๆได้เลยนะครับ เขาไม่ตาย เขาไม่ตาย อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ต้นที่สองของเราเนาะ Astrophytum Super Kabuto อันนี้เป็นไม้เมล็ดนะครับ สวยมาก อ่า ต้นต่อไปเป็นยิมโนเนาะ ยิมโนมั่ง ตรงนี้มีมะพร้าวทะเลทรายขึ้นด้วย เหมือนเดิมครับ แล้วก็บีบเลย นี่ เขาอาจจะเหลือเศษดินอยู่ในกระถางบ้างนะครับ พร้อมกับ หินรองก้นเนาะ แล้วก็เททิ้งไปพร้อมกันเลย อ่า แล้วเราก็ทำเหมือนเดิม ไอ้มะพร้าวทะเลทรายนี้ก็เอาไปปลูกได้นะครับ ถ้าสมมติว่าใครชอบเนาะ โยนไว้ก่อน แล้วเราก็เคลียร์ดิน เหมือนเดิม เนี่ย ถ้าดินเขายังชื้นอยู่เราอาจจะเคลียร์ดินเขายากนิดนึงนะครับ เพราะดินมันจะจับตัวกัน และดินมันก็จะเกาะกับรากเขาด้วย ส่วนใหญ่อมจะเลือกเปลี่ยนกระถางยิมโนกับแอสโตในช่วงก่อนถึงหน้าร้อนนะครับ เพราะว่าช่วงหน้าร้อนเนี่ยยิมโนกับแอสโตเขาจะออกดอกบ่อยนะครับ เราก็จะให้เขาแตกรากใหม่ไปหาสารอาหารที่ดีๆเนี่ยตอนที่ถึงหน้าเขาพอดี เขาก็จะมีโอกาสที่ออกดอกเยอะขึ้นเนาะ นี่รากดีมากเลยนะครับ รากดีเพราะว่าเราใช้ดินที่โปร่งนะครับผม ส่วนดินเนี่ยอมก็มีขายนะ กิโลกรัมละแปดสิบบาทครับผม ค่าจัดส่งก็ตามน้ำหนักเลย เราจะเลี้ยงต้นไม้ให้สวยเนี่ยเราควรจะเลี้ยงจากดินนะครับ ดินเราดีเนี่ยเขาก็จะเลี้ยงตัวเองได้ดีแล้วเขาก็จะสวยเนาะ นี่ เมื่อเราเคลียร์รากเขาเสร็จนะครับ แล้วก็ตัดรากเขาเลย อ่านี่ครับ เสร็จเรียบร้อย หลังจากที่เราตัดแต่งรากเขาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ผึ่งเขาไว้ในที่ร่มสักประมาณ สามถึงห้า วันเนาะ ให้แผลเขาแห้ง แผลตรงรากเขาเนี่ย แล้วเดี๋ยวเรามาลงกระถางกันนะครับ หลังจากที่ผ่านไป สามถึงห้า วันเรียบร้อยแล้วนะครับ รากของต้นไม้เราเนี่ยก็จะแห้งแล้วเนาะ แล้วทีนี้เราก็เอาต้นไม้ลงกระถางได้เลยนะครับ โดยวิธีการเอาลงกระถางเนี่ยก็จะทำแบบนี้ เนี่ยลงกระถางเรียบร้อยละ วิธีการเอาลงกระถางครับ เราก็ต้องเลือกกระถางก่อน อย่างเช่นแอสโตต้นนี้นะครับ ผมก็จะเลือกกระถางประมาณนี้ อ่า ก็คือจะไม่ให้ใหญ่ไปหรือว่าจะไม่ให้เล็กไปนะครับ ควรที่จะกะอย่างเงี้ยแล้วก็เผื่อให้มันมีช่องว่างระหว่างต้นกับกระถางเนี่ยสักประมาณนี้พอ มันจะได้สามารถโตได้แล้วก็ไม่คับกระถางเร็วเกินไปเนาะ ส่วนกระถางที่ผมเลือกใช้จะเป็นกระถางทรงสูงสีขาวปากแต่แบบนี้เนาะ เรื่องของกระถางเนี่ยก็คือเลือกตามความชอบเลยนะครับ แต่ว่าควรจะมีรูระบายน้ำข้างล่างนะครับ ให้น้ำไหลผ่านออกได้ น้ำจะได้ไม่ขังแล้วก็ทำให้ต้นเน่าเนาะ แล้วก็เทคนิคอีกอย่างหนึ่งคือถ้ายิ่งกระถางสูงอย่างเงี้ยครับ หรือว่ากระถางใหญ่กว่าตัวต้นอะไรอย่างเงี้ย เราก็ควรที่จะผสมดินให้โป่งขึ้นตามกระถางด้วยนะครับ อ่า แล้วสำหรับการเปลี่ยนกระถางนะครับ ขั้นแรกเดี๋ยวผมขอเคลียร์ต้นไม้ต้นอื่นก่อน อ่ะ โอเค ขั้นแรกนะครับ เราก็ต้องเอาหินรองก้นรองลงไปในกระถางก่อนนะครับ หินรองก้นนะครับ จะเลือกใช้เป็นหินภูเขาไฟเบอร์ศูนย์สองเนาะ เพราะว่ามันใหญ่ดีไม่เปลืองนะครับ แล้วก็มันจะไม่ไหลลงรูกระถาง แล้วก็ใส่ลงไปเลย อันนี้จะใส่สูงหน่อยนะครับ เพราะว่าเราใช้กระถางทรงสูงเนาะ ถ้าสมมุติเราใช้กระถางเตี้ยๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ลองประมาณนี้พอ หรือว่าจะเล็กกว่านี้ก็ได้เนาะ แล้วที่เหลือก็เป็นดิน อ่า ก็จะใส่ขึ้นมาจนถึงเส้นสุดท้ายเลยนะครับ ประมาณนี้ แล้วเราก็ตบๆหน่อยนึง มันก็จะเหลือที่ให้ใส่ดินประมาณนี้นะครับ ต่อไปเราก็เอาดินปลูกนะครับ ใส่ลงไปในกระถางสักเล็กน้อย ดินอันนี้จะเป็นสูตรที่โอมผสมขึ้นมาเองนะครับ ชื่อว่าดินฟอร์ตัสนะครับ เป็นดินที่ค่อนข้างโป่งเลยเนาะ เราก็จะกวนๆให้เข้ากันก่อน คือก่อนกวนเนี่ย โอมจะพรมน้ำลงไปให้มันชื้นๆนิดนึง เนื้อดินมันจะได้เข้ากันนะครับ อ่า แล้วทีนี้เราก็ ใส่ลงไป เขย่าเขย่าเขย่าลงไป ผมก็ใส่ลงไปนิดหน่อยก่อน แล้วเราก็โรยสตาร์เกิลจีนะครับ อันนี้ สตาร์เกิลจีจะ เอาไว้กันเพลี้ยกันแมลงนะครับผม จริงๆจับสารเคมีเราควรจะใส่ถุงมือนะ แต่ว่าโอมไม่ค่อยถนัด แต่ว่าถ้าล้างมือบ่อยอย่างโอมก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วเราก็ใส่ปุ๋ยออสโมโคสหรือว่าปุ๋ยละลายช้าไปครับ อันนี้โอมจะใส่เป็นสูตรดอกเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะถึงหน้าของแอสโตกับยิมโนแล้ว เราต้องการให้เขาได้ฟอสฟอรัสนะครับ ซึ่งฟอสฟอรัสเนี่ยมันจะช่วยให้ต้นเนี่ยออกดอกได้ดีขึ้นนะครับ อีกอย่างนึงที่ผมใส่ก็คือจะเป็นไตโคเดอร์มาเนาะ โรยๆเข้าไปนิดนึง ไตโคเดอร์มาเนี่ยจะเป็นเชื้อรานะครับ แต่ว่ามันจะเป็นเชื้อราดีที่เข้าไปกำจัดเชื้อราที่ไม่ดีเนาะ แล้วหลังจากนั้นนะฮะเราก็ใส่ดินของเรา แต่อันนี้มันจะเหลือไว้นิดนึงเนาะ เพราะว่าผมคิดว่าดินอันเนี้ย มันยังโป่งไม่พอ ผมจะใส่เป็นหินภูเขาไฟเบอร์ศูนย์ศูนย์แทนนะครับ ลากเข้าไป เพื่อทำให้ดินโป่งขึ้น แล้วเราก็ใส่สตาร์เกิลจีเข้าไปอีกหน่อยนึงนะครับ แล้วก็ใส่ปุ๋ย ออสโมโคสนะครับ แต่ว่าชั้นเนี้ยเราจะไม่ใส่ในส่วนของไตรโคเดอร์มาละ แล้วเราก็คนให้มันเข้ากันเลย เราก็จะได้ดินที่โป่งขึ้นไปอีกเนาะ เพราะด้วยเราใช้กระถางทรงสูงด้วย อมเลยเลือกที่จะผสมหินภูเขาไฟเพิ่มนะครับ แล้วก็กวนๆดินนะครับ อย่าให้ดินมันจับตัวกันเนาะ เราก็จะได้หน้าดินมาแล้ว ทีนี้เราก็เอาต้นไม้ของเราใส่ลงไปได้เลย แล้วก็เขย่าเขย่า ปลูกกระบองเพชรอย่าใช้วิธีกดดินนะครับ เพราะว่าดินอ่ะมันจะอัดกัน และทำให้รากไม่เดิน เราใช้วิธีตบเอา ถ้าสมมุติอ่ะอย่างนี้นะครับ ดินอาจจะอยู่ต่ำ แล้วทำให้ต้นเนี่ยต่ำลงไปในกระถางนะฮะ แล้วก็ใส่ดินเพิ่มได้นะครับ หรือว่าเราจะใส่หินโรยหน้าดิน แล้วก็ยกตัวต้นขึ้นมาอีกก็ได้นะครับ ผมจะใช้วิธีนั้น สำหรับหินโรยหน้านะครับ ผมก็จะใช้เป็นอันนี้เลย เป็นดินญี่ปุ่นอาคาดามะนะครับ แล้วก็โรยเข้าไปเลย อาคาดามะผมจะใช้เป็นไซส์ M นะครับ แต่ว่าเรื่องไซส์เนี่ยก็แล้วแต่ความชอบเลย แล้วก็ เอาให้เหมาะกับขนาดของต้นด้วยเนาะ แล้วก็โรยหน้าเข้าไป เราก็จะได้เป็นแบบนี้ใช่ไหม แล้วเราก็ดึงตัวต้น แล้วก็ตบตบตบดินให้มันเข้าไป ต้นก็จะอยู่สูงกว่าระดับกระถางแล้วนะครับ ก็จะสวยด้วย แล้วก็ต้นไม่จมด้วยนะครับ สาเหตุที่ผมเลือกใช้เป็นดินอาคาดามะนะครับ เพราะว่าเวลาเรารดน้ำไปเนี่ย อาคาดามะจะไม่ทำให้ไอ้พวกเพอร์ไลท์หรือว่าวัสดุปลูกครับลอยขึ้นมา มันจะกดและน้ำเนี่ยจะซึมผ่านได้ดีครับ และอีกอย่างหนึ่งคืออาคาดามะเนี่ยเวลาเรารดน้ำสีมันจะเข้มขึ้น เราสามารถสังเกตได้ว่าดินของเราเนี่ยเริ่มแห้งหรือยัง อันนี้เป็นข้อดีของอาคาดามะนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยคืออาคาดามะเนี่ยไม่บาดตัวลำต้นนะครับ ตัวลำต้นเนี่ยจะไม่เป็นแผลจากการถูกหินบาดเนาะ ถ้าเป็นหินสีๆอย่างเงี้ยมันอาจจะมีมุมที่มันแหลมแล้วมันอาจจะบาดตัวต้นได้ แล้วก็ค่อยๆจัดไปนะครับ ให้มันตรง อ่า ประมาณนี้ ได้แล้ว อ่า ต้นแรกเสร็จไปแล้ว เดี๋ยวเราไปต่อต้นต่อไปกัน ยิมโน แอล บี สองหนึ่งเจ็ดแปด ไฮบริดเนาะ แล้วก็ทำเหมือนเดิมเลยเนาะ หินภูเขาไฟเบอร์ศูนย์สอง ใส่เข้าไป แล้วก็ตบๆนะฮะ แล้วก็ต่อไปก็ใส่ดิน ใส่สตาร์เกิลจีกันเพลี้ยกันแมลง ใส่ปุ๋ยสูตรดอก ใส่ไตรโคเดอร์มา แล้วก็เอาดินใส่เพิ่ม ประมาณนี้ แล้วก็ใส่หินภูเขาไฟศูนย์ศูนย์เพิ่มเข้าไป ตามด้วยสตาร์เกิลจี ปุ๋ยดอก แล้วก็ ทิมๆให้ดินเข้ากันนะครับ เรียบร้อยแล้วเราก็วางต้นไม้ของเราลงไปได้เลย แล้วก็เขย่าเขย่าเขย่าตบตบตบนะฮะ แล้วก็โรยหินโรยหน้านะครับ เสร็จแล้วเหมือนเดิมแล้วก็ยกตัวต้นขึ้น แล้วก็ ตบอาคาดามะให้มันเข้าไปนะครับ สาเหตุที่เราต้องยกตัวต้นขึ้นแล้วก็ตบหินเข้าไปนะครับ เพราะว่าผิวไม้ตรงนี้ถ้ามาโดนความชื้นเวลามันอยู่ใต้ดินนะครับ มันจะเป็นแบบผิวที่ไม่สวย เรายกขึ้นมาเนี่ย เราก็สามารถโชว์ผิวสวยๆของต้นได้ แล้วก็ผิวเนี่ยมันก็จะไม่เสียด้วยนะครับ แล้วก็ลดเปอร์เซ็นต์การเน่าด้วย เอาจริงๆนะฮะ เสร็จไปอีกต้นหนึ่งแล้วนะครับ ยิมโนไฮบริดของเรา แล้วก็ต้นสุดท้ายของเรานะครับ เป็น มิฮาโนด่างเนาะ ต้นนี้สวยมาก รักมากเลยต้นนี้ ใจหน่อเราด้วย หน่อนี้สวยมากนะครับ อ่า เหมือนเดิมครับ แล้วก็ใส่หินภูเขาไฟเบอร์ศูนย์สองเข้าไป กระถางอันนี้จะใหญ่กว่าสองต้นที่แล้วหน่อยนึงนะครับ เพราะว่าเขาใหญ่กว่าสองต้นนั้น นะ แต่ว่าอันนี้จริงๆก็ใหญ่ไปนิดนึง เราควรที่จะเว้นให้เหลือช่องแคบน้อยกว่านี้นิดนึง นิดนึงแบบนิดนึงนะฮะ แล้วเราก็ทำเหมือนเดิมเลย เอาดินปลูกใส่เข้าไปเพิ่ม เขย่าเขย่าหน่อยนะฮะ แล้วก็ใส่สตาร์เกิลจี ใส่ปุ๋ยดอก หรือว่าใครจะใส่เป็นออสโมโคสสีแดงก็ได้ สีแดงจะเป็นสูตรเสมอนะครับ บำรุงต้น อันนี้อมอยากได้ดอก ผมก็เลยใส่สูตรดอกไปนะฮะ แล้วเราก็ใส่ไตรโคเดอร์มาเข้าไป แล้วก็ใส่ดินปลูก อย่างเช่นอันนี้กระถางใหญ่กว่าต้นใช่ไหม อมก็จะใส่หินภูเขาไฟศูนย์ศูนย์ผสมเข้าไปเยอะหน่อย เพื่อที่จะ balance ความชื้นนะครับ แล้วเราก็ใส่สตาร์เกิลจี ใส่ปุ๋ยดอก เป็นปุ๋ยละลายช้านะครับ แล้วเราก็คนๆ จริงๆเรื่องปุ๋ยเนี่ยเราไม่ควรใส่เยอะนะครับ แต่ว่าถ้าไม่ใส่เลยก็ไม่ไม่ดี ใช้คำว่าไม่ดีดีกว่า ผมจะใส่ปุ๋ยเข้าไปอีกนิดนึงนะครับ เพราะว่าอันนี้มันเป็นกระถางที่กว้างนะ รากอาจจะไปถึงตัวปุ๋ยได้ช้านะครับ เรียบร้อยแล้วเราก็ใส่นะฮะ พยายามใส่เนี่ยดินน่ะก็ให้อยู่ประมาณตรงนี้นะครับ ให้อยู่แค่โคนต้นเลย แล้วก็ขุดหลุมแล้วก็วางลงไป แล้วเราก็ตบๆเขา เสร็จแล้วเราก็ใส่อะคาดามะโรยหน้านะครับ เหมือนเดิมแล้วก็ยกต้นขึ้นแล้วก็ตบเข้าไป อ่าเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าบางทีอ่ะมันก็อาจจะมีพวกเพอร์ไลท์ เวอร์มิคูไลท์หลุดออกมาบ้างนะครับ ตามหินโรยหน้านี้เราก็ค่อยๆคีบออกได้ทีหลังนะครับ หรือว่าเราจะโรยทับไปอีกทีหนึ่งก็ได้ อ่าแล้วนี้ก็เสร็จแล้วนะครับทั้งสามต้น หลังจากนี้นะครับเราก็เอาเขาไว้ในที่แดดรำไรนะครับ สัก สองสาม วันก็ได้ แล้วเราก็รดน้ำเขาได้เลยตามปกตินะครับ แล้วรากเขาก็จะแตกเองนะครับ ไปหาสารอาหารที่อยู่ในดินนะครับ อันนี้จะเป็นวิธีการเปลี่ยนกระถางของโอมที่โอมใช้นะครับ ถ้าใครมีวิธีอื่นๆเนี่ยสามารถแลกเปลี่ยนกันใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ยังไงโอมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งช่องของโอมไว้ด้วยนะ YouTube Cactus ช่างภาพนะครับ ยังไงสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ